อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันที่ 5 นะครับ 5 สิงหาคม 2518 ครับ นี่เป็น iPad Gen 9 นะ ก็เครื่องมาการเปิดไม่ติดนะครับ กินกระแสต่ำ อันนี้ผม รีบอน CPU เสร็จแล้ว กำลังจะวางครับ ซึ่งรอบนี้ที่ผมจะวางเนี่ย ผมจะใช้ Super Flux นะครับ Super Flux นี่คือเป็นฟลักสีฟ้า ที่ผม นำมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีใช้อยู่บ้าง คือ Super Flux เนี่ย มันดีจนแบบว่า เขาเรียกว่า ดีจนเสียดายนะ ผมก็ค้นพบอะไรหลาย ๆ อย่างในตัว Super Flux ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัก Super Flux มาให้ดู เนี่ย อันนี้คือเนื้อ Super Flux นะ มันจะเป็นฟลักสีฟ้า Super Flux เนี่ย ข้อดีของ Super Flux เลยนะครับ คือ มันทำจากธรรมชาติทั้งหมด แล้วก็ มันไม่ต้องการ น้ำยาอะไรมาล้างเป็นพิเศษ ใช้น้ำอุ่นล้างก็ได้ หรือใช้แอลกอฮอล์ล้าง แอลกอฮอล์ 100% เนี่ยล้างก็ออกอย่างง่ายๆ เยอะไป เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวขอเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวใช้ ใบมีดไป Super Flux เนี่ยเหมาะกับงานละเอียดอ่อนนะครับ ก็คืองานพวกงานวาง CPU งานวาง ซ็อกเก็ตในจุดที่ ต้องการ การยึดติดได้ง่าย Super Flux นี่คือผมสั่งจาก อเมริกานะ มันไม่ได้มีขาย ในเอเชียหรือใน เอเชียนี่แหละนะ โอ้เยอะไปด้วย เดี๋ยว เยอะไปเดี๋ยวมันบิน เดี๋ยวตอนเป่าเดี๋ยวมันบิน แต่นี่มันหนึบมากเลยอะ กีดันตักมา ปริมาตรเยอะไปหน่อย Super Flux เนี่ยคือจะมีความหนึบนะครับ แล้วก็ ทำให้ตะกั่วเนี่ยประสานตัวได้ง่ายได้ไว ในทุกแทบจะทุกพื้นผิวนะ แต่หมายถึงว่ามันไม่ได้มีกรดที่ไปกัด เนื้อโลหะแบบไอ้พวกฟลักที่ว่าเราใช้บักกี พวกสแตนเลสพวก เหล็กสนิมอะไรพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้มีคราบการกัดแบบนั้นนะครับ คือมันต้องการพื้นที่ที่มีความสะอาดนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้การเชื่อมของตะกั่ว ไหลติดได้ดี อ่ะ มา เนี่ยมันเยอะเกิน เดี๋ยวผมขอกดหลัง CPU หน่อย เมื่อกี้ใส่ไปเยอะเกิน ผมเอาขึ้นก่อนเดี๋ยว เอาขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันบินแน่ๆ เนี่ยมันมีความหนืดมาก เนี่ยมันเยอะเกิน เดี๋ยวขอตักออกก่อน เช็ดออกก่อน เมื่อกี้ก็ คือกะมาทำสาธิตแหละ เนี่ยบนตัว CPU เนี่ยคือมันเยอะอยู่แล้ว เนี่ยอันนี้มันหนืดเกินไป จริงๆเราลงแค่ปริมาตรที่แบบมันพอเหมาะนะ มันก็จะยึดติดได้ง่ายอยู่แล้วล่ะ ข้อดีคือทำจากธรรมชาติ 100% นะครับ แปลว่า มันจะ ไม่มีความเสี่ยงเรื่องของสารตะกั่วสารตกค้างอะไรเงี้ยที่ว่าจะทำให้มีปัญหานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วย น้ำอุ่น ไม่จำเป็นจะต้องเป็น เคมีอะไรก็แล้วแต่ ยังหนา ขอกดนิดนึง แค่พอมันติด มันจะมีการดึงตะกั่วได้รุนแรงมากครับ ดึงการดูดติดเนี่ย ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดได้ง่าย ตรงเนี้ย คือผมจริงๆอ่ะผมซื้อมาขายเนี่ยประมาณ2ปีแล้วนะ แล้วก็ พอดี ดิวกับเซลล์นะเขากำลังจะ ขอมีข้อเสนออะไรมาใหม่นะครับ แล้วคือผมก็ยังมี ของอีกล็อตหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เอามาโพสต์ขายนะครับ <coughs> ก็แค่จะนำเสนอ อันนี้ผมวางไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกระแสนะครับว่าเป็นยังไง ครับ ผิดด้าน โอเค ดูที่ supply นะครับ ลองกด on นี่ผมกด on นะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ 0.19 เลย 0.19 ปล่อยมือได้ ปรับโอเค ถ้าขึ้นไปเกิน 0.38 แปลว่าเข้าบูต1เรียบร้อยนะครับ เครื่องพร้อมอยู่ในสถานะขึ้นไปบูต2แล้วจะเข้าสู่ Apple เรียบร้อยเลย 0.38 ไปแล้วแปลว่าตอนนี้เลยบูต1ไปแล้วเข้าบูต2แล้ว นะมาที่2แอมป์แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมเรื่องทำความสะอาดให้ดู เนี่ยมันแทบไม่ทิ้งคราบเลยนะครับ ผมถึงบอกว่าตอนที่ผมนำเสนอขายว่าคือถ้าคนเซนซิทีฟอ่ะมันไม่เหมาะนะครับบางคน ทำไมมันไม่มีควันทำไมมันเหมือน ดูเหมือนอะไรอ่ะ ดูเหมือนของที่ไม่ใช่ของคุณภาพจริงๆอะไรเงี้ยเพราะผมเคยเจอคำถามนี้นะเนี่ยอันนี้คือแอลกอฮอล์ 100% นะครับที่ผมใช้แกะแบตแกะฝาหลังผมหยอดแอลกอฮอล์ 100% ลงไป ปกติแอลกอฮอล์ 100% เนี่ยเรามา เช็ดคราบฟลักเนี่ยยังไงก็ไม่ออก นะเดี๋ยวผมแกะเทปนี้ออกก่อน ซูเปอร์ฟลักนี่มีผมจำหน่ายคนเดียวนะครับผมกล้าพูด ลืมต้องใช้แอลกอฮอล์ 100% นะครับเนี่ยแอลกอฮอล์ 100% หยอดไป แล้วผมไล่เช็ด ตรงไหนที่เป็นคราบฟลักของซูเปอร์ฟลักมันจะเช็ดออกง่ายๆอย่างเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่แต่เนี้ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือ เป็นคราบของซูเปอร์ฟลัก ส่วนเนี้ยมันน่าจะเป็นคราบกาวสองหน้าของไอเทปกันร้อนเมื่อกี้ เดี๋ยวผมลองใส่จอให้ดู อันนี้เครื่องมาซ่อมอาการเปิดไม่ติดนะครับกระแสกินต่ำเนื่องจาก ชาร์จแบตจนบวมดันทัชสกรีนแตกแล้วก็แบตบวมก็ส่งมาก็คือ <coughs> เปลี่ยน ซ่อมเปิดไม่ติดก็คือรีบอน CPU นะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตแล้วก็เปลี่ยนทัชสกรีน นี่ให้ดูก่อนว่าเนี่ยผมคีบบวก ดำดำกับแดง ปั๊บนี่ลงจอมากด on ครับปั๊บ สะพายหลุด แคบหนึ่ง เดี๋ยวหาที่เกาะดีๆก่อนค่ะมาเกาะกับหัวเสาด้วย ปั๊บกด on แป๊บนะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว อ๋อ นี่ขั้วบวกไม่ตรง ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอแปรงล้าง คราบขาวก่อน โดยใช้เนี่ยแอลกอฮอล์ 100% นะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ 100% จริงๆนะ ไอ้คราบขาวนี่มาจากแอลกอฮอล์ 100% นี่แหละ เอาผ้า ชุบแอลกอฮอล์ 100% แล้วเดี๋ยวเป่าขอเป่าแห้งอีกทีนึงเพราะว่าไอแอลกอฮอล์ 100% นี่คือมันเป็นกึ่งน้ำอ่ะคือมันเป็นสื่อให้ไฟฟ้าเดินได้ด้วยมันไม่เหมือนน้ำยาทั่วไปที่เราใช้ยางอย่างคูอิซี่คีหรือ โมนคลีนเนอร์อย่างเงี้ย อันนี้ผมแค่เป่าไล่แห้งนะ เนี่ยน้ำมันเข้าไปกองข้างในด้านในนะไอแอลกอฮอล์ อันนี้ผมเป่าไล่แห้งนี่แค่200องศานะ นี่จะดูเหมือนว่ามีคราบนิดๆใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาฟองน้ำ กับแอลกอฮอล์ 100% ไปเช็ด นะฟองน้ำแอลกอฮอล์ 100% บีบไป เฮ้ยโอ้โหก็บีบซะเยอะเลยลืมเดี๋ยวมันก็ไหลเข้าไปอีก เวรกรรม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป่าแห้งอีกทีนึงไล่แห้งอีกทีนึง แต่จริงๆอ่ะ ตั้งแต่ที่ผมสั่งผลิตมาเนี่ยเขาบอกว่า no clean นะครับก็คือเมื่อคุณใช้งานแล้วไม่จำเป็นต้องจะต้องล้างซ้ำนะเพราะว่าพวกนี้มันไม่เหลือคราบ อะไรที่มันจะทำให้เกิดปัญหานะครับ เนี่ยสรุปแอลกอฮอล์มันก็ไหลเข้าไปด้านใต้ มันก็จะไปทำให้ ไฟวิ่งสื่อถึงกันได้ อันนี้ปรับผมปรับ ลมร้อนแค่ 280 องศานะครับ เดี๋ยวผม หยดที่ผ้านะครับหยดที่ผ้าแล้วค่อยเอาผ้าหมาดๆลงมาเช็ดทำความสะอาด มันจะได้ไม่มีคราบ เข้าไปในใต้ CPU อีก โอเค ให้มาคีบ supply Superflux นี่เหมาะกับงานละเอียดอ่อนนะครับ CPU ที่มีขาละเอียดอ่อน ไม่ต้องการให้เกิดไฟฟ้าสถิตหรือ ค่าฟลักที่มันเป็นสื่อถึงกันนะครับ ปั๊บ กด on ปั๊บมาแล้วปั๊บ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 เดี๋ยวใส่จอก่อนเอาใหม่ เมื่อกี้เพราะว่าแอลกอฮอล์มันไหลเข้าไปใต้ CPU นั่นแหละ ผมขยับกล้องนิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่จอไม่ได้ ปั๊บปั๊บ นะ กด on ครับปั๊บ สงสัยขั้วลบหลุด ขั้วลบหลุด เกาะที่ซิงก์ก็ได้ บวกลบมาเกาะอยู่นี่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวดูผ่านกล้อง GoPro นึงก็ได้นะกด on ปั๊บ 0.09 0.06 0.13 เลย 0.13 ปล่อยมือ ปั๊บ <coughs> นะ Apple ขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมขอลบก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นรูปบุคคลหรือเปล่านะเดี๋ยว ขออนุญาตเอาแบตบวมของเขามาแปะปิดไว้ก่อน <laughs> คือถ้าเป็นรูปบุคคลก็ผมไม่ขอเอาออกสื่อนะครับอันนี้ต้องการตัวเนี้ยคือผมต้องการ present ว่าเรื่องงาน rebond CPU อะไรพวกนี้ผมทำได้สบายมากอ๋อเนี่ยเป็นรูปใส่รหัสหน้าจอนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ touch screen นะ ผม confirm ว่าท่านที่ใช้ Superflux เนี่ย รับรองว่าคือจะลืมเรื่อง อดีต flux ที่คิดว่าเคยใช้แล้วคิดว่ามันดีอ่ะจะลืมไม่ได้เลย ข้อดีมีเยอะมากข้อเสียผมยังหาไม่เจอนะข้อเสียคือราคาสูงครับ อ่ะเป็นรูปการ์ตูนอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะ โอเคก็ฝากสินค้านะครับไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิป present อีกทีนึงนะครับสำหรับ Superflux ก็อันนี้เป็น iPad Gen 9 นะครับงานส่งจากร้านเพื่อนช่าง เดี๋ยวผมมาลงแบตกับ touch screen เพิ่มก็พร้อมส่งงานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ channel ผมให้คลิปผมแค่นี้ก็มีความสุขนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม